ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะหนูน้อยสวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะสวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีวันที่7กันยานะคะมื้อนี้7กันยายน2564เด้อจ้าเด้อคลิปนี้คลิปวันที่7เด้อจ้าเด้อ ท่านผู้ชม อันเห็นบ่จ้าอันที่เห็นอยู่นี่ สินค้าใหม่เด้อจ้าเด้อมาแนะนำเอามาแนะนำให้สำหรับคุณแม่คุณพ่อเนาะจ้าเนาะ อันนี้คือคอลลาเจนวิตามินเด้อจ้าเด้ออันที่แอดมินลงคลิปไปเมื่อวานนี้ที่ว่าสิเอามานำเสนอเนาะจ้าเนาะ คือคอลลาเจนวิตามินเนาะจ้าเนาะ จากประเทศญี่ปุ่นเด้อจ้าเด้อจากประเทศญี่ปุ่นก็จะเอาไปชงในน้ำดื่มเนาะจ้าเนาะ เอาไปชงในน้ำดื่มนะคะ สำหรับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อจ้าเด้อ โทรเข้ามาสอบถามแอดมินได้ กระปุกหนึ่ง ราคาอยู่ที่490 บาทเด้อจ้าเด้อนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ยูคอลลาเจนเนาะจ้ะเนาะซื้อมันคืออาหารเสริมเนาะจ้ะเนาะอาหารเสริมยูคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเนาะจ้ะเนาะช่วยบำรุงผิวผมเล็บข้อต่อกระดูกผิวกระชับผิวหน้าเด้งนุ่มฟูเนาะจ้ะเนาะผิวขาวใสขึ้นเนาะจ้ะเนาะ กระปุกหนึ่ง490 บาทส่งฟรีเด้อจ้าเด้อ ท่านใดสนใจทัก แอดมินหนูน้อยมาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้แอดมินหนูน้อยสิไปไวๆเด้อจ้าเด้อกะ ส่งฝ่าวอยู่เนาะจ้าเนาะส่งฝ่าวอยู่ แล้วก็ท่านใดสนใจสบู่นะคะสบู่สมุนไพรอัดก้อนนะคะสำหรับท่านใดที่ สนใจสบู่นะคะ กะอย่าลืมเด้อจ้าเด้อทักไลน์ ID มาเนาะจ้าเนาะทักไลน์ ID มาแล้วก็ โทรมาก็ได้เนาะจ้าเนาะแล้วก็จะมีครีมฝ้าขาวด้วยนะคะตอนนี้มีความหลายแล้วจ้าเด้อ ครีมฝ้าขาวชุดละ150 บาทอันนี้สำหรับ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำเนาะจ้าเนาะหน้าดำหน้าบ่ขาวใสเนาะจ้าเนาะใส่ครีมตัวนี้ สำหรับท่านใดสนใจสบู่กะ แบบนี้ แล้วก็จะมีครีมกันแดดด้วยนะคะ ครีมกันแดดกายานะคะ ครีมบำรุงผิวนะจ๊ะเนาะบ่แม่นครีมทาหน้าเด้อจ้ะเด้ออันนี้เป็นครีมบำรุงผิว กายานะคะ ชุดละ150 บาทส่งฟรีคือกันนะจ๊ะเนาะสำหรับครีมก็ชุดละ150 บาทส่งฟรีนะคะสำหรับสบู่นี่ แพ็คละ180 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้ะเด้อ สบู่1แพ็คจะมี10ก้อนเด้อจ้ะเด้อ มาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งของนะคะ ครีมสบู่แล้วก็อาหารเสริมแล้วจ้ะเด้อโทรมาที่เบอร์ 0926325513 นะคะ ทักไลน์ ID NOO1599 นะจ๊ะเนาะ สำหรับแนวทางมื้อวานเด้อจ้ะเด้อแอดมินคิดว่า เมื่อวานสิบ่เข้า3ตัว เมื่อวานนี่เข้า3ตัวแตกเนาะจ้ะเนาะในตาราง หนูน้อยก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ เมจิสีแดงหาย728รอบปกติเนาะจ้ะเนาะออกรอบปกติเมื่อวานนี้ ก็สิได้เฮหลายท่านอยู่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเขารอบ ปกติ728เนาะจ้ะเนาะแล้วก็เข้าที่ชุดเด่นชุดเน้นนะคะที่28นะคะ ชุดเน้นตัวเน้นตัวเจาะเนาะจ้ะเนาะเจาะปล่อยเอาเด้อจ้าเด้อ ชุดเน้นบางเทื่อแอดมินหน่อยก็เจาะบ่เข้าคือกันเนาะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานก็3ตัวแตกอีกแล้วนะคะ ที่แอดมินได้เคยบอกไว้นั่นละจ้าเลข3ตัวในตารางของแอดมินนี่จะมาบ่อยๆเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะแล้วก็ฝากนำในเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ เข้ามาแล้วนะจ๊ะเนาะยังบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนาะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่กดแล้วแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอให้ถูกหวยทุกวันทุกวันนะคะ มาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ สำหรับแนวทางมื้อนี้แอดมินหนูน้อยก็เขียนไว้แล้ว เนาะจ้าเนาะ เลขฮานอยประจำวันที่7กันยายน 2564 นะคะ เขียนไว้แล้วนะจ๊ะเนาะ เลขเด่นนะคะ เลขในตารางนะคะ906 783 นะคะ เด่น 9 และรอง 0 นะคะ จับวินชุดเด่นก็จะมี 90 96 97 98 93 06 07 08 03 นะคะ ชุดกันนะคะก็จะมี 67 68 63 78 73 แล้วก็ 83 นะคะมื้อนี้ไปไวๆเนาะจ้ะเนาะ ชุดเน้นก็จะมีตามนั้นเนาะจ้ะเนาะ6ชุดเน้นนะคะ ปักเมจิสีแดงขีดข้างล่างเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ยังบ่ได้รู้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับชุด3ตัวนั่นแอดมินหนูน้อยบ่ได้จับให้แล้วเด้อจ้าเด้อเพราะว่าแอดมินหนูน้อยจับบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะจับบิน3ตัว ท่านใดจับเป็นกะจับเอาเองเนาะจ้ะเนาะเลขในตาราง มันจะจอบร้อยเนาะจ้ะเนาะมันจะจอบร้อยมาอยู่ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ